ผมว่าทองคำต่อให้ลงอ่ะเดี๋ยวจะกลับขึ้นไปใหม่ ดูช่วงทองคำที่ลงมาสิครับหนึ่งเก้าเก้าศูนย์จนถึงปีสองพันนี่คือสิบปีของขาลงนะครับ
ค่ะ
นักลงทุนบอกว่างั้นแล้วพอมันเด้งขึ้นมาแป๊บเดียวฉันขายเลยผมจำได้เลยนะครับจาก สองหมื่น ที่ติดกันอยู่ตั้งนานใช่ไหมครับแล้ว สามหมื่น บาทปุ๊บขายเลยหลุดดอยแล้ว
ค่ะ
สามหมื่น ขึ้นมา หกหมื่น เป็นไงล่ะคือสุดท้ายแล้วระยะยาวเนี่ยสินทรัพย์ทางหลักเนี่ยเขาให้ผลตอบแทนเป็นบวกในระยะยาวถึงแม้ว่าอันนี้เนี่ยผมบอกให้จริงว่ามันผ่านมาไม่รู้กี่วิกฤตนะกีตาร์ ดังนั้นเวลาเราเราลงทุนเนี่ยให้เรื่องหนึ่งว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดความผันผวนในระยะสั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ ทองเนี่ยมันขึ้นมาตั้งเยอะถึงเวลาลงมันก็ลงเหมือนกันหุ้นนะครับเดี๋ยวเราขึ้นมาเยอะเดี๋ยวมันลง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ลงได้คือไม่ต้องห่วงหรอกครับคือสุดท้ายแล้วเดี๋ยวทองมันก็กลับมาตอนที่มันลงมาอย่างเงี้ยสมมติถ้ามันลงมาถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จริงทองมันก็ควรจะต้องเก็บเริ่มเก็บสะสมถูกไหมเราก็ไม่ต้องไปกลัวมันแล้วก็มาถามพี่อีกแล้วจะรับที่เท่าไหร่ดีอ่าก็จะเป็นคำถามที่น่ารักมากนะครับก็ตอบซะว่าทองคำมันควรจะมีอยู่ในพอร์ตประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ายังมีไม่ถึงลงมาก็ซื้อเพิ่มให้มันไปอยู่ในสัดส่วนตรงนั้นแล้วก็ใช้จังหวะที่ลงเนี่ยแหละเป็นจังหวะในการเพิ่มพอร์ต พี่เชื่อว่าภายในปีสองปีนี้ต้องมีวิกฤตเศรษฐกิจ
พี่วีดูจากอะไรคะ
นะแล้วผมก็ยังมองว่าปีหน้าอเมริกาเงินเฟ้อจะไม่ลงเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยราคาสินค้าของอเมริกาจะขึ้นจากไอ้เรื่องสงครามทางการค้า
เราก็คงเคยได้ยินสิ่งที่ Warren Buffett เขามอง เอ่อ ทองคำนะคะ ทองคำเนี่ยไม่สร้าง productivity นะคะ ไม่ใช่ asset ที่เขาจะรักหรือว่าชื่นชอบในการลงทุน แต่ว่าเราเคยคุยกันนะคะ พี่วีลงทุนในทองคำนะคะ
ใช่
อ่า อะไรที่พี่วีมองต่าง แล้วตอนนี้ อ่า พี่วีมี มีมุมมองส่วนตัวนะคะ กับการเก็บทองคำของตัวเองยังไง
<laughs> ให้เล่าตั้งแต่ตอนซื้อให้ลูกเป็นสินสอดเลยไหม <laughs> เป็นสินทรัพย์ที่เหมาะกับการที่เอามาเป็นเงินสำรองระหว่างประเทศ ทดแทนเงินดอลลาร์สหรัฐได้ในระดับหนึ่งและเงินดอลลาร์มันถูกขายอยู่ตลอดเวลาและยิ่งมีข่าวว่าเขาจะเอาดอลลาร์เนี่ยแปลงไปเป็น ยู เอส ดี ที รัสเซียปูดแล้วทรัมป์ก็บอกเออใช่มีปัญหาป่ะ <laughs>
ถ้าเป็นทองคำนะคะพี่วี คือถ้าเห็นว่า crisis จะมา bubble จะมีตลาดจะ crash เนี่ย เอ่อ มีทองคำเอาไว้ในพอร์ต โดยเฉพาะอย่างนี้ตอนนี้ที่ลงมา เอ่อ จาก high เนี่ยก็ประมาณเกือบ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ มันเป็นกลยุทธ์ที่ดีไหมคะ
ค่ะ คือจริงๆเนี่ยฮะนี่คือนี่คือประสบการณ์ของเอ่อคนที่เราที่สุดท้ายเราก็ต้องเราก็ต้องเจอกัน นะครับว่า ทุกสินทรัพย์ มีมีความยากลำบากในบางช่วงเวลาแน่ๆไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ไหน ตอนที่เราตื่นทองกันเราก็คิดว่าทองจะขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ดีตูมเดียวลงมาเฉยเลยอะไรเงี้ยนะครับก็
ค่ะ
ก็จะคิดซะว่าถ้าใครอยู่ในตลาดการลงทุนมานานๆจะรู้ว่านี่มันคือสัจธรรมเว้ย นะครับ มันเป็นสัจธรรมที่คุณต้องยอมรับมันให้ได้นะครับว่ามันต้องมีการลงมีการขึ้น แต่ให้อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะดูกลับมาดูภาพนิดหนึ่งวันนี้ไหนๆก็มาแล้วโชว์โชว์พลังหน่อย อ่า
จัดเต็ม
พี่อยากให้ดูรูปนี้ นะครับ
ค่ะ
เพื่อให้เราลดความแพนิคของการการใช้ชีวิตเราในเรื่องการลงทุนนะครับ เวลาเราดูอะไรที่มันเป็นปีๆอ่ะอย่างที่เราให้ดูรูปเนี้ยผลตอบแทนเป็นปีๆอ่ะกีตาร์ก็จะเห็นว่า คุณไม่รู้หรอกว่าปีไหนมันจะเจอแจ็คพอต ถูกไหมฮะถ้าคุณลงถ้าคุณดูสะท้อนเข้าไปทีละปีสองปีสามปีหรือห้าปีเนี่ยคุณไม่รู้หรอกว่าปีไหนคุณจะเจอแจ็คพอต แต่ถ้าคุณลองฉายภาพออกมาไกลๆนานๆนานๆเลยนะอันนี้ระดับร้อยปีเนี่ยแล้วคุณดูว่าเออแล้วสินทรัพย์ที่มันผันผวนในแต่ละปีไม่ดูไปรูปเมื่อกี้นี้ละไม่นั่งดูรูปเมื่อกี้เดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกมาดูรูปนี้ดีกว่า เราจะพบให้เราจะพบได้ว่าสินทรัพย์ทุกสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ทางการลงทุนทางหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นอันนี้เป็นหุ้นรวมเงินปันผลด้วยนะกราฟบนสุดหุ้นแล้วคุณเอาเงินปันผลไปซื้อหุ้นเพิ่มขึ้นอันนี้หุ้นโลกนะครับไม่ใช่หุ้นอเมริกาอย่างเดียว แล้วก็มีหุ้นอย่างเดียวแล้วก็มีตราสารหนี้มีทองคำมีอสังหาริมทรัพย์อันนี้คือการลงทุนทางหลักถูกไหมไม่มีใครปฏิเสธ real estate นี่รวมถึงกองทุนอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับ แล้วก็ชนะเงินเฟ้อทุกสินทรัพย์เลยเห็นไหม แต่มันก็จะมีช่วงความยากลำบากในแต่ละสินทรัพย์ในทุกรอบนะครับดูช่วงทองคำที่ลงมาสิครับหนึ่งเก้าเก้าศูนย์จนถึงปีสองพันนี่คือสิบปีของขาลงนะครับ นักลงทุนบอกว่างั้นแล้วพอมันเด้งขึ้นมาแป๊บเดียวฉันขายเลยผมจำได้เลยนะครับจาก
ค่ะ
สองหมื่น ที่ติดกันอยู่ตั้งนานใช่ไหมครับแล้ว สามหมื่น บาทปุ๊บขายเลยหลุดดอยแล้ว
ค่ะ
สามหมื่น ขึ้นมา หกหมื่น เป็นไงล่ะ คือสุดท้ายแล้วระยะยาวเนี่ยสินทรัพย์ทางหลักเนี่ยเขาให้ผลตอบแทนเป็นบวกในระยะยาวถึงแม้ว่าอันนี้เนี่ยผมบอกให้จริงว่ามันผ่านมันไม่รู้กี่วิกฤตนะกีตาร์สงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองสงครามเย็นอันนี้เอานำเฉพาะสงครามนะครับสงครามเวียดนามสงครามเกาหลีสงครามอิรักอิหร่านสงครามกาฟอร์ นะครับสงครามรัสเซียยูเครนมันผ่านมาหมดเลยครับในในรูปนี้ครับนะแล้วก็วิกฤตอื่นๆเช่น subprime Great Depression นะครับ Oil Shock ในช่วงปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์อ่าโควิดในช่วงปีสองพันยี่สิบโดนมาหมดเลยทุกอย่างทุกอย่างเนี่ยฮะโดนมาไม่รู้กี่วิกฤตนี่ผมไม่นับวิกฤตไอ้พวกภัยธรรมชาติวิกฤตอ่าไอ้หนี้สินยุโรปที่ปีสองพันสิบเอ็ดนะครับสองพันสิบเอ็ดที่ตายกันไป ยุโรปที่ พี ไอ ไอ จี เอส อะไรพวกนี้ผมไม่ได้พูดวิกฤตเล็กๆผมพูดแต่วิกฤตใหญ่ๆทั้งหมดเลยเนี่ยเราจะพบว่าสุดท้ายแล้วสินทรัพย์ทุกสินทุกสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์การลงทุนทางหลักมันปรับตัวเพิ่มขึ้นและก็มากกว่าเงินเฟ้อ ดังนั้นเวลาเราเราลงทุนเนี่ยให้เรื่องหนึ่งว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดความผันผวนในระยะสั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ ทองเนี่ยมันขึ้นมาตั้งเยอะถึงเวลาลงมันก็ลงเหมือนกันหุ้นนะครับเดี๋ยวเราขึ้นมาเยอะเดี๋ยวมันลง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ลงได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครเล่นทองระยะยาวเนี่ยนะครับแล้วซื้อมาเรื่อยๆแล้วบอกว่าเอ้ยฉันซื้อมีน้องมีใครไม่รู้แพรรี่ใช่ไหมเขาบอกว่าอ่าอ่า ดีใจจังที่ได้ทองตอน หกพัน หกหมื่นเจ็ด ตอนนี้สบายใจละเหลือ หกพันหนึ่ง เหลือ หกหมื่นหนึ่ง <laughs> รู้สึกว่าทองมันเบาลงอะไรประมาณเนี้ย <laughs> คือไม่ต้องห่วงหรอกครับ คือสุดท้ายแล้วเดี๋ยวทองมันก็กลับมา นิวไฮ แต่บางทีอาจต้องรอสิบปีนะนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนที่มันลงมาอย่างเงี้ยสมมติถ้ามันลงมาถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จริงทอง มันก็ควรจะต้องเก็บเริ่มเก็บสะสมถูกไหมเราก็ไม่ต้องไปกลัวมันเพียงแต่ว่าเราก็รู้จักกระจายความเสี่ยงให้ดีว่าคุณจะเอาอะไรกี่เปอร์เซ็นต์ในชีวิตของเรา แล้วก็เราก็จะรอดได้ในทุกสถานการณ์ไม่ต้องไปไม่ต้องไปกลัวนะครับ อ่ะพอพอเนี่ยนี่นี่คือคำตอบที่จะตอบให้ว่าเออทองลงมาแล้วต้องกลัวไหมไม่ต้องกลัวนะครับ แต่เดี๋ยวก็มาถามพี่อีกแล้วจะรับที่เท่าไหร่ดีอ่ะก็จะเป็นคำถามที่น่ารักมากนะครับตอบคำถามตรงไหนไปก็ตายหมดอะครับถ้ารับตกรับที่ สามพันห้าร้อย เหรียญลงมาไม่ถึงผมก็โดนด่า รับที่ สามพันห้าร้อย เหรียญลงมาเหลือ สามพัน เหรียญผมก็โดนด่า อ่าก็เลยไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดีก็ตอบซะว่าทองคำมันควรจะมีอยู่ในพอร์ตประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ายังมีไม่ถึงลงมาก็ซื้อเพิ่มให้มันเป็นอยู่ในสัดส่วนตรงนั้นแล้วก็ใช้จังหวะที่ลงเนี่ยแหละเป็นจังหวะในการเพิ่มพอร์ตใครที่ติดอยู่สูงๆลงมาถ้ายังไม่ได้ซื้อทองเยอะจนเกินไปก็ซื้อทองเพิ่มได้แต่ถ้าบอกว่าเอ้ยตอนนี้ทอง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราซื้อตอน หกหมื่นเจ็ดพัน เลยซื้อไปเต็มที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยมันถือเต็มพอร์ตผมไปหมดแล้วแต่ไม่ควรจะต้องถือร้อยนะครับถือ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์ไปละก็ไม่เป็นไรครับ ก็รอครับ เดี๋ยวก็กลับมา ไม่ต้องซีเรียสอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ถ้าให้พี่ให้ทายเล่นๆนะ
ค่ะ
พี่เชื่อว่าภายในปีสองปีนี้ต้องมีวิกฤตเศรษฐกิจ
พี่วีดูจากอะไรคะ
ก็ที่เราไปเมื่อกี้เนี้ย <laughs> แล้วก็ดอกเบี้ยกลับมาเป็นขาขึ้นใหม่
ค่ะ
นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจได้เหมือนกันจริงๆวันนี้มันก็มีวิกฤตนะเพียงแต่หุ้นมันขึ้นสวนวิกฤตเศรษฐกิจอยู่เหมือนกันดังนั้นมันอาจจะมีอย่าบอกวิกฤตเศรษฐกิจบอกว่าเป็นวิกฤตตลาดหุ้นดีกว่า
ค่ะ
เคยอธิบายไปแล้ววิกฤตตลาดหุ้นเกิดได้บ่อยกว่าวิกฤตเศรษฐกิจนะนะครับเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดความแพนิคในในตลาดหุ้นเพราะทุกคนกำไรหมดนะครับตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับยกเว้นตลาดหุ้นไทย ดังนั้นมันเป็นไปได้ว่าเราจะเห็นวิกฤตนั้น ในระยะนี้ดังนั้นผมว่าทองคำต่อให้ลงอ่ะเดี๋ยวจะกลับขึ้นไปใหม่ อันนี้เอาแค่อันนี้เอาเป็นโมเมนตัม นะครับ ซึ่งจะผิดจะถูกก็ลองใช้เป็นพิจารณาโดยเหตุและผล นะแล้วผมก็ยังมองว่าปีหน้าอเมริกาเงินเฟ้อจะไม่ลงดีไม่ดีอเมริกาเงินเฟ้อจะขึ้นเพราะว่าตอนนี้ผู้ประกอบการ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาทำบทสำรวจมาแล้วเพราะผู้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะตรึงราคาไว้จนถึงปีใหม่เขาอยากให้คริสต์มาสกับปีใหม่เนี่ยผ่านไปก่อนแล้วค่อยขึ้นราคาเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยราคาสินค้าของอเมริกาจะขึ้นจากไอ้เรื่องสงครามทางการค้า
ค่ะ
ซึ่งทั้งเงินเฟ้อมันกลับมาขึ้นก็
แล้ว
trigger ของเรดาริโอพอดีเลยเอาเรดาริโอเป็นคนพูดดีกว่าเวลาผิดจะได้ด่ามันถึงแม้ถึงแม้ว่าผมจะมองเหมือนเขาโดยไม่ได้ตั้งใจด้วยนะเมื่อกี้เอา
ค่ะ
กีตาร์เอาข่าวขึ้นมาเนี่ยผมก็งงเอ้าให้กูพูดก่อนนะเว้ย
Confirm ค่ะ
นะครับ
พี่วีพูดวันอาทิตย์ Ray Dalio พูดเมื่อเช้านะคะ อันนี้ช่วยเป็นพยานหลักฐานให้
เออ เขาพูด เขาฟังไทยออกอะ
ค่ะ
อะไรประมาณนั้น อือฮึ
ค่ะ ท้ายสุดจริงๆ อันนี้หมวกของนักลงทุนแล้วนะคะ เอ่อ เราก็คงเคยได้ยินสิ่งที่ Warren Buffett เขามอง เอ่อ ทองคำนะคะ ทองคำเนี่ยไม่สร้าง productivity นะคะ ไม่ใช่ asset ที่เขาจะรักหรือว่าชื่นชอบในการลงทุน แต่ว่าเราเคยคุยกันนะคะ พี่วีลงทุนในทองคำนะคะ
ใช่
เอ่อ อะไรที่พี่วีมองต่าง แล้วตอนนี้ เอ่อ พี่วีมี มีมุมมองส่วนตัวนะคะ กับการเก็บทองคำของตัวเองยังไง
<chuckles> ให้เล่าตั้งแต่ตอนซื้อให้ลูกเป็นสินสอดเลยไหม <laughs> พี่มองว่าทองคำเป็นสินทรัพย์
สั้นๆสั้นๆ <chuckles> ค่ะ
คืออันนี้ต้องบอกนิดนึงก่อน คือวันนี้ทองคำไม่เหมือนกับเมื่อก่อนหน้านี้หลังจากปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ทองคำไม่ได้เป็นเงินสำรองระหว่างประเทศโดย โดย โดยจำเป็นแล้วนะ ถูกป่ะ ใช่ไหม เพราะว่าอเมริกาเขายกเลิก เอ่อ ทองคำเป็นเงินสำรองระหว่างประเทศ แล้วทุกประเทศก็ลดสัดส่วนการถือทองคำลงมา แต่ตั้งแต่ปี สองพันแปด เนี่ยเป็นต้นมาเนี่ยก็คือหลังจากวิกฤตซับไพรม์เนี่ยครับ แล้วเขาพิมพ์เงินขึ้นมาเยอะๆเนี่ยก็ทำให้ทุกคนกลัวว่า เอ๊ะ อเมริกาพิมพ์เงินได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ เขาก็เลยธนาคารกลางทั่วโลกก็เลยหันไปถือทองคำมากขึ้น แล้วเทรนด์นี้มันก็ยังคงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นจากต่อให้เปลี่ยนประธานาธิบดีไม่ใช่ทรัมป์และเป็นคนอื่นเนี่ย เพราะพิสูจน์ได้อะไร เพราะ เพราะว่าจริงๆตอนปี สองพันแปด ก็ไม่ใช่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดี ทรัมป์มาเป็นประธานาธิบดีตอนปี สองพันสิบเจ็ด แต่ทองคำเนี่ยถูกเก็บมาตั้งแต่ปี สองพันแปด แล้วก็ทรัมป์หมดสมัยไปปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ตอน สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึง สองพันยี่สิบสี่ ก็คือช่วงไบเดนเนี่ย ก็ยังคงเก็บทองคำอยู่ ไม่ได้ ไม่ได้เสื่อมคลาย เก็บเยอะขึ้นด้วย แล้วไทยเราก็เก็บด้วยนะครับ นั่นแสดงว่าทองคำถูกเปลี่ยนจากสินทรัพย์ที่มันไม่ใช่เป็นเงินสำรองระหว่างประเทศแล้ว ตอนนี้ทุกคนเริ่มเก็บทองคำเป็นเงินสำรองระหว่างประเทศ และตอนนี้มีไม่กี่ประเทศที่เริ่มเก็บจริงจังๆ เช่นจีน รัสเซีย อินเดีย ที่เริ่มเก็บจริงๆจังๆ แต่ว่าผมเชื่อว่าจะมีในจากนี้ไปในอนาคตจะมีเริ่ม ถ้ามัน ถ้ามันทองมันลงมาเยอะๆนะครับ ลงมาถึงจุดที่แบบยังไงก็จะต้องมี demand กลับเข้ามา ดังนั้นผมมองว่าทองคำต่อให้ปรับฐานช่วงนี้เนี่ย ความ demand ที่แท้จริงไม่ใช่การจาก investment นะครับ demand ที่แท้จริงจากธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยจะเริ่มหันกลับมาซื้อทองคำอยู่ดี ถ้าราคาทองคำลง มันไม่เหมือนเมื่อก่อนทองคำลงมันไม่มีใครซื้อครับ เพราะฉันไม่จำเป็นต้องเก็บเป็นเงินสำรองระหว่างประเทศ แต่ตอนนี้ฉันเชื่อว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ที่เหมาะกับการที่เอามาเป็นเงินสำรองระหว่างประเทศ ทดแทนเงินดอลลาร์สหรัฐได้ในระดับหนึ่ง และเงินดอลลาร์มันถูกขายอยู่ตลอดเวลา และยิ่งมีข่าวว่าเขาจะเอาดอลลาร์เนี่ยแปลงไปเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น เป็นข่าวที่ทรัมป์เขาพยายามจะรัสเซียปูด แล้วทรัมป์ก็บอกเออใช่มันมีปัญหาป่ะ <laughs> คนก็ยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่ไง เพราะฉะนั้นเอ๊ะงั้นจะออกจากเงินดอลลาร์ก่อนดีกว่า
ค่ะ
แล้วทองคำก็น่าจะเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุดในการถือ
โอเคค่ะ ครบถ้วนค่ะพี่วีวันนี้จัดเต็มให้พวกเรามากๆนะคะ ขอบคุณพี่วีอย่างสูงเลยนะคะเฝ้ารอจะได้คุยกันในรอบต่อไป
ครับ ขอบคุณครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
จ้ะ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่กวีชูกิจเกษมนะคะ วันนี้มาแล้วจัดเต็มทั้งเรื่องของ เอ ไอ ที่เป็น topic หลักของเรานะคะ Bubble หรือไม่ Bubble นะคะ ความเสี่ยงมีรอจุดที่เป็น trigger ก็คือสัญญาณดอกเบี้ยที่จากที่เป็นขาลงจากที่ผ่อนคลายกลับทิศนะคะ นโยบายการเงินตึงตัวขึ้นมานั่นแหละเป็นจุดเปลี่ยน แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องของหนี้ของกลุ่มธุรกิจที่เป็น Hyperscaler ที่เขาลงทุนมหาศาลใน เอ ไอ นะคะ รวมไปถึงสิ่งที่เป็นคำถามตอบว่าเขาจะทำกำไรได้ในอนาคตทันกับ ไซเคิลที่ดอกเบี้ยจะยังผ่อนคลายอยู่หรือเปล่านะคะ อันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในการลงทุนแล้วก็วงการ เอ ไอ ในอนาคตนะคะ แต่ว่า Bubble ถึงจะเกิดขึ้นไม่ได้หมายความว่า เอ ไอ จะ Bubble ไปด้วยนะคะ เอ ไอ คือเทคโนโลยี แต่ว่า Bubble คือราคาสินทรัพย์ที่มันอาจจะแตกออก อาจจะดิ่งลง แต่สุดท้าย เอ ไอ ก็จะกลับมา ดังนั้นการลงทุนที่จะปลอดภัยนะคะ ก็ลงทุนในตัวของเอ่อ Index นะคะ พี่วีบอกว่า safe ที่สุดนะคะ จะเป็น เอส แอนด์ พี หรือว่าจะไปลงทุนในระดับที่เป็นกองหุ้นโลกก็ได้นะคะ นั่นก็เป็นการบริหารความเสี่ยง แล้วก็ไม่เสียโอกาสในการลงทุนด้วยนะคะ